มาดูรถตู้กันกับหนูนะคะ ดูว่าคันไหนน่าใช้ ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาเปิดตัวกันด้วย Hyundai H1 รถปี 2011 นะครับ ก็เป็นรถรุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่งของประเทศไทยสำหรับรถสายครอบครัวครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์อัตโนมัติ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น น็อตฝากระโปรงไม่ขยับ เจ้าของมือเดียวในเล่มสวย ภาษีปี 68 นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ รูปก็ลงไว้ไม่เยอะ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันก่อนเลยครับ ตรวจว่ามีจริงหรือไม่ แล้วก็ค่อยดูรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลครับ ถ้าขอได้แล้ว แล้วก็ดูเล่มนะครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วนครับ จากนั้นค่อยไปดูรถตัวจริงครับ รถอยู่รามอินทรากรุงเทพมหานครนะครับคันนี้ ไปดูรถไปตรวจสอบรถตัวจริงให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยพร้อมกับเล่มตัวจริงและเอกสารทุกอย่างครับ ดูให้ครบถ้วนจากนั้นค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถนะครับ ราคาเปิดไว้ 295,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถเลยครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปได้เลยครับ Land Rover Freelander รถปี 2002 ครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ 4 Wheel Drive ภายในสะอาด แอร์เย็น เครื่องดี ช่วงล่างดี สีสวย เอกสารครบโอน ภาษีปี 69 นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆ เป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ ติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่รายละเอียดอื่นๆในเล่มดูให้ครบถ้วนครับ จากนั้นค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ 108,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ รถอยู่สมุทรสาครครับคันนี้ ไปดูรถไปตรวจสอบรถทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใด ๆ ของรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Isuzu Trooper V6 3.2 รถปี 1997 กันครับ แนะนำกันก่อนเลยนะครับว่าต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันดูให้ได้ก่อนนะครับ ขอวิดีโอคอลไม่ได้ข้ามไปก่อนเลยครับ ไปรอดูคันใหม่นะครับ แรร์ไอเทมรถสวยมีเสน่ห์บางสวยเดิมสีเต็มร้อย เครื่อง 6VD1 เบนซินวิ่งดีความร้อนจบหายห่วง เกียร์อัตโนมัติแล้วก็เป็น 4 wheel drive ครับ ติดแก๊สหัวฉีดของอิตาลี BG 2 ระบบใช้งานได้หมด ลงเล่มหรือยังไปตรวจสอบในเล่มกันดูนะครับ หัวเทียนเบิกใหม่คอยเบิกใหม่ช่วงล่างกันโคลงนิ่มๆไม่มีโยน หม้อลมเบรกใหญ่เอาอยู่ ยางใหม่ RT 4 เส้นปี 2025 ครับ ล้อแบดเล่ขอบ 16 เบิกใหม่เทาดำสวยๆ กันชนหน้าเสริมบันไดหลังของครบแหลกหลังคา DC ครบ เอานิ่งเบิกใหม่พรมเดิมทูเปอร์ บวกด้วยพรมกระดุมสวยๆ ภายในเบาะหนังดำ3แถวกว้างขวางพับได้ยางอะไหล่ครบ cruise control ใช้ได้หมด แอร์เย็น ฟิล์มลามิน่า ม่านบังแดดมีครบ เสาวิทยุระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งหมด พวงมาลัยสภาพสวยเครื่องเสียงไพโอเนีย ไฟหน้าเลนสวยไฟท้ายสวยไม่มีแตกไฟตัดหมอกใช้งานได้หมด เอกสารครบพร้อมโอน ราคาที่ของเปิดไว้คือ 168,000 บาทขายเงินสดเท่านั้นนะครับ คันนี้อยู่ลำลูกกาปทุมธานีครับ สนใจก็ขอวิดีโอคอลดูกันก่อนนะครับ ทั้งรถทั้งเล่ม แล้วค่อยไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดู Toyota Estima ACR 30 กันครับ รถปี 2003 นะครับคันนี้ รถ 7 ที่นั่งแท้ รถบ้านใช้เอง เกียร์อัตโนมัติ ประหยัดคุ้ม LPG ยี่ห้อ AC แต่ไม่ลงเล่มนะครับ เจ้าของระบุไว้เลย ประตูสไลด์ไฟฟ้าข้างซ้ายเปิดจากคนขับได้ก็หมายถึงว่ามีปุ่มจากคนขับเปิดได้นะครับ ข้างขวาประตูดูดปิดเบาๆก็แน่นเองซันรูฟ2ตอนมีอันเล็กแบบกระดกอันใหญ่แบบเปิดปิดไฟฟ้า หน้าจอ Android 10 นิ้ว จอหลัง 17 นิ้ว เครื่องเสียงดีมี Power Amp ประตูหน้าแดมกันเสียงรบกวนไว้แล้วครับ ช่วงหลังคายาบ้า New SR หม้อน้ำอลูมิเนียมสร้างใหม่ ความร้อนไม่มีขึ้น แอร์เย็นมาก เบาะหนังแท้ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ปีภาษีไม่ได้บอก ก็ลองดูในเล่มหรือสอบถามดูครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 145,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ จากข้อมูลที่ผมไปตรวจสอบเจ้าของเขาดูน่าจะเป็นเจ้าของขายเองนะครับคันนี้ก็ลองไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้น ดูเล่มผ่านวิดีโอคอลแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงครับ รถอยู่แถวข้างเดอะมอลล์บางแคกรุงเทพมหานคร ดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ คันสุดท้ายเรามาดู Volkswagen Transporter ที่เป็นมอเตอร์โฮมกันนะครับ เป็นรถปี 2014 นะครับ คันนี้ ส่วนเรื่องของการทำเป็นมอเตอร์โฮมนั้นออกมาตั้งแต่ครั้งแรกหรือเปล่าอะไรยังไงก็ไปตรวจสอบกันอีกทีหนึ่ง แต่เดี๋ยวผมจะมีพูดในส่วนของท้ายคลิปที่เป็นทริคให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าข้อมูลเขาลงน้อยมากครับ ลงไว้แค่ว่ามอเตอร์โฮมเกียร์อัตโนมัติเลขไมล์ 206,000 แค่นี้เลยครับ จะขายของก็ไม่ลงรายละเอียดให้เยอะสักหน่อย ก็ทุกอย่างจดไว้ว่าต้องการที่จะรู้อะไรแล้วก็โทรไปสอบถาม แล้วก็ขอวิดีโอคอลดูไปในตัวเลยครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเล่ม รายละเอียดในเล่มทุกหน้าให้ละเอียดนะครับ ตอนขอวิดีโอคอลแล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ ถ้าท่านไหนสนใจ ราคาของคันนี้เขาเปิดไว้ที่ 1,290,000 บาทครับ ถามว่าถ้าเป็นรถใหม่ที่ออกมาของตัว T5 Transporter เนี่ยนะครับ ก็จะประมาณ3.5 ล้านถึง 4 ล้านราวๆนั้นขึ้นอยู่กับออปชั่นขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอื่นๆนะครับ พอมาทำมอเตอร์โฮมปั๊บก็อาจจะสูงปรี๊ดขึ้นไปอีกหลายตังค์อยู่ครับ ก็ไปฟังในทริคครับ ส่วนท่านไหนสนใจรถคันนี้ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงตาม ID Line ที่ไว้ในคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำให้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของรถ2คันที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ อันดับแรกก็คือเรามาดูที่ Volkswagen Transporter Motorhome กันก่อนครับ เขาจะเอาตัว T5 นะครับ Transporter T5 มาแล้วก็มาดัดแปลง โดยใช้บริษัทที่เห็นอยู่ในรูปนั่นแหละครับ เป็นคนทำรถขึ้นมาเป็นมอเตอร์โฮมครับ เครื่องยนต์ที่ปกติส่วนใหญ่เขาทำก็จะเป็นเครื่องยนต์ของดีเซลนะครับ 2.0 ที่เป็น TDI Turbo นะครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 8.5 ถึง 9.5 นอกเมืองก็จะประมาณ 10.5 ถึง 11.5 แล้วก็เฉลี่ยก็จะประมาณ 9.5 ถึง 10.5 นะครับ ถ้าเป็นดีเซล ตัวที่ว่านี้นะครับ แต่อันนี้ต้องไปตรวจสอบที่รถดูอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ว่าเราไม่รู้หรอกครับ เราเห็นแค่รูปว่ารถคันนี้กลายเป็นมอเตอร์โฮมไปแล้ว โดยทำมาจาก Volkswagen Transporter T5 เนี่ย เขาทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ออกรถมาใหม่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ก็ลองไปตรวจสอบกันดูอีกทีนึง ถ้าเป็นรถใหม่ก็จะมี 3-4 ล้านนะครับ หมายถึงเฉพาะตัวรถนะครับ แต่ถ้าเป็นซื้อมือสองก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เสร็จแล้วก็เอามาทำเป็นมอเตอร์โฮม มาทำเป็นมอเตอร์โฮมลักษณะนั้นก็เป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างโอเคครับ มูลค่าในการทำก็อาจจะเป็นหลักล้านอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ใครสนใจมอเตอร์โฮมในราคาอย่างนี้ก็ลองไปตรวจสอบลองไปพิจารณากันดูให้ดีนะครับ ถัดมาเรามาดูเรื่องของ ToyotaEstima ครับ คันที่อยู่ในคลิปนั้นเขาติดแก๊สนะครับ แต่เขาไม่ได้ลงเล่ม ดังนั้นคนที่สนใจมันก็จะมีประเด็นเรื่องของแก๊สที่ไม่ลงเล่ม ถ้าเอาตามกฎหมายตามมาตรฐานจริงๆก็คือจะต้องถอดออกครับ แล้วค่อยไปโอนได้นะครับ แต่ถ้าใครมีวิธีในการที่จะแจ้งจด ติดแก๊สก่อน อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้ว่าถ้าถอดออกมันจะมี2ประเด็นครับ ประเด็นแรกก็คือถอดออกไปเลย ประเด็นที่2ก็คือถอดออกพอจดโอนแล้วค่อยมาใส่กลับ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ทางเลือกของผู้ซื้อแล้วครับ การที่เราจะถอดออกและถอดออกเลย ผมก็เคยแนะนำไว้อยู่ก่อนหน้านี้หลายครั้งแล้วครับว่าถ้าไม่ต้องการให้เป็นลักษณะของการอุดท่อ ID ร่วม เราก็เปลี่ยนท่อ ID ร่วมซะลักษณะของตัวเครื่องก็จะกลับมาเหมือนเดิมทุกประการครับ แต่ถ้าไม่ต้องการเสียเงินในส่วนนั้นหลายพันบาทอยู่นะครับ ก็ทำการอุดซะมันก็จะ อยู่ได้ครับ ก็เป็นเรื่องปกติที่เขาทำกัน แต่อายุยาวแค่ไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจ เพราะผมไม่เคยทำแบบนั้น แล้วก็ไม่ได้ติดตามหาข้อมูลเรื่องพวกนี้นะครับ ก็เอาข้อมูลพวกนี้ไปพิจารณาในการประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถกันดูครับ ถ้าหากว่าสนใจมันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถแล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆ ที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ความรู้นี้ดี ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ